แซ่บบ่แม่
บ่ทันได้กิน
<laughs> ซิมได้ไหมล่ะ
เฮาก็สิซิม น้ำคือสุดยอดแท้วะ
โอ้ อยู่เป็นแท้
สุดยอดทั้งเผ็ด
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 <laughs> ส่ำนี้ก็มีความสุขแล้วละ ได้กินฮ้อนๆ เฮ็ดเวียก
เอาเท่าแม่พักนั่น